สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ทำคลิป ชิมสตรอเบอรี่กล่องเนี้ยที่ซื้อมา แล้วตอนที่ซื้อมาไปทำคลิปอยู่ข้างล่างค่ะ กล่องมันหล่นลงพื้น <laughs> แต่ว่า ทิ้งไปแล้วนะคะ ส่วนที่หล่นลงพื้น ลูกเบ้อเริ่มเลยที่หล่น ส่วนอันนี้ขอโทษนะคะ ลูกนี้กินชิมไปแล้ว เมื่อกี้ชิมไปแล้ว ล้างมาสองลูก ลูกใหญ่ลูกหนึ่งกับลูกนี้ลูกหนึ่ง ส่วนนี้เป็นโทงเทงค่ะ เนี่ยโทงเทงฝรั่ง โกลเด้นเบอร์รี่นะคะ แล้วนี่มันแกวก็คืออยู่ในกล่องนี้ ส่วนฝากล่องมันแกวอยู่ที่เปลือกอาร์ติโชก อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นฝากล่องมันแกว แล้วนั่นเป็นอาร์ติโชกสี่ดอกที่ซื้อมา เข็ดหลาบแล้ว อาร์ติโชกก็จะไม่ซื้อมากินอีก สตรอเบอรี่ก็จะไม่ซื้อมากินอีก เพราะซื้อทีไรเจอแต่เปรี้ยวๆ กล่องนี้ก็เกือบเจ็ดเหรียญนะคะ หกเหรียญ หย่อนไปเซนเดียวก็เจ็ดเหรียญนั่นแหละค่ะ กล่องนี้ ส่วนในนี้ก็เกือบสี่เหรียญนะคะ เนี่ยเห็นกล่องเล็กๆ นี่ก็เกือบสี่เหรียญ สามเหรียญกว่า เกือบสี่เหรียญค่ะ ส่วนอันนี้ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง เป็นแกงไตปลากับแกงเหลืองหน่อไม้ดอง เอามากินกับอาร์ติโชกค่ะ ดูสิ หัวหนึ่งน่ะ กาบที่ลอกลอกออกมาค่ะ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันแข็งมากแล้วส่วนปลายเนี่ยคม คม เห็นน้องคนนึงเขากัดกินเลยลองกัดเนี่ย เป็นรอยกัดอยู่ มันกินไม่ได้มันแข็ง เนี่ย เห็นน้องบางคนเขาทำคลิปน่ะ เขาจะกัดกินส่วนเนี้ย มันแข็ง มันแข็งค่ะ ที่จะกินได้ คือส่วนเนี้ย เนี่ยเนี่ย ส่วนนี้เท่านั้น อันนี้ก็แข็งกินไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวจะกัดให้ดูนะ ไม่เห็นมันฝาดเลย หืม ต้องกินกับหน่อไม้ดองแล้วค่ะ อ๋อ งั้นขนมจีนมันตักไม่ได้ เลยต้องกินกับหน่อไม้ มันไม่เข้ากันเลย เห็นน้องคนไทยเขากินกับ ผัดไทย อ๋องั้นซื้อมากินอีก จะไม่ซื้อมากินอีกเลย ดอกเบลเลอร์เบล่ากินได้ เท่ากับหัวแม่มือ โหมันไม่อร่อยจริงๆนะคะอาธิโชคเนี่ย แพงด้วย นี่ก็เหมือนกันก็ต้องรอให้สุกจัด ที่มันจะมีเปลือกหุ้มน่ะเปลือกหุ้ม เปลือกหุ้มส่วนเนี้ย แล้วก็ลอกออกต้องรอให้เปลือกหุ้มนะคะแห้งเหมือนกระดาษน่ะมันถึงจะหวานแน่เลย เพราะอันนี้มันเปรี้ยว เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะเปรี้ยวจริงๆอืมหืม โอ้ย เปรี้ยวปิดเลย มันเปรี้ยว มีมีมีเนี้ย ที่ดีที่อร่อยที่สุด เอ๊ะเสียงอะไร นี่ก็ไม่ต่างกับมะยม เปรี้ยวเหลือเกิน ส่วนเนี้ยก็ไม่ต่างกับกิน หญ้าคาแห้ง ส่วนอันนี้ก็เปรี้ยวเหลือเกินแพงด้วย ที่ผ่าเนี่ยค่ะจะเอาไปปลูก ปลูกง่ายนะเนี่ยค่ะ ที่เป็นโทงเทงที่เกิดตามสวน ที่เหมือนบ้านเราค่ะอันนั้นน่ะจะอร่อยกว่านี่มันไม่อร่อยมันเปรี้ยวค่ะ มีอันเนี้ยที่อร่อยแต่มันแพงค่ะลองซื้อมาชิม ว่าที่เขาหั่นหั่นไว้เนี่ยมันคือมันแกวหรือเปล่า ถามพนักงานขายแล้วเขาบอกว่ากินสดได้ ค่ะ แต่อันนี้เขาอธิบายด้วยนะ เขาอธิบายด้วยว่า ให้ดึงเนี้ยส่วนเนี้ยทิ้งก่อนแล้วกินข้างในเลยถามว่ากินสดๆได้ไหมเขาเขาตอบไม่ได้ แต่วันนี้แกงไตปลา เลอะเลยนะคะแกงไตปลา ก็ค่อยยังชั่วเพราะว่าค้างคืนค่อยยังชั่ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ถึงได้บอกว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ลองซื้อมาเสียดายเงินจริงๆ เสียดายเงิน แล้ววันนี้ที่ ที่พาหมาน้อย เดินจูงไปเดินไปด้วย เดินไป ตรงจุดนั้นยังไม่เคยพาหมาพวกเราไปเดิน เห็บจะต้องมาจากตรงจุดนั้นนะคะสามตัวเลยที่เจอที่เจอไปแล้วสามตัวมีตัวหนึ่งที่ร้ายมากๆเลยมันฝังเขี้ยวแล้วก็ คือเป็น เป็นวงแดงเลย สงสารหมามากๆเลย เดี๋ยวลูกสาวคงไปทำนัดพาหมา ไปตรวจ แต่ต้อง รอให้หมัดกัด เห็บกัดไปแล้วเดือนหนึ่งนะคะ ผลเลือดถึงจะตรวจได้ แต่ตอนนี้ผลเลือดก็ตรวจยังไม่ได้ มันคงไม่ใช่จาก park ข้างๆอพาร์ตเมนต์หรอกเห็บน่ะ หุย ดีนะที่ลองซื้อมาชิม มันเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็แพง ไม่เอาอีกแล้ว แล้วดูเปลือกค่ะ เนี่ย ที่ปอก เห็นน้องบางคนชอบกินจริงๆ แล้วอย่างเห็บกัดนะคะ วันตัวแรกอะที่ที่กัดหมาน้อยอะ มาเจอกัดอยู่ที่ใบหู เพราะใบหูน่ะมันมันจะบางมันเนื้อไม่เยอะ ก็เอาน้ำมันหม่องอะทา ทาทาแล้วก็ ค่อยๆเอาเล็บนะคะขูดขูดออกมันหลุดนะมันง้างเขี้ยวมันออกจากใบหูแต่ตัวที่สองที่มาเจอค่ะอยู่ตรงข้างคอข้างคอหมาเนื้อจะเยอะ ทายาหม่องก็แล้ว ทาแอลกอฮอล์ชุ่มๆก็แล้ว จนในที่สุดมันแตกท้องมันแตกเป็นเลือดสีดำๆออกมาเลือดเห็บค่ะรีบเอาไปที่อ่างล้างหน้าเปิดน้ำร้อนๆล้างเลือดเห็บออกค่ะเพราะว่าเลือดเห็บมันจะกระจายเป็นตัว แล้วมันยังฝังเขี้ยวนะตัวมันหลุดออกไปแล้วดึงมันยังฝังเขี้ยวต้องดึงเขี้ยวออกจากหนังหนังตรงคอของหมาน้อยอ่ะ เป็นวงแดงเลยอ่ะสงสารส่วนอีกตัวหนึ่งมาเจอตัวนี้ ตัวเล็กกว่าที่เจอใบหูค่ะเจออยู่ตรงหางคิ้ว โอ้ น่ากลัวนะกลัวเห็บมากตั้งแต่เป็น Lyme disease นะขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆแล้วต้องขออภัยที่เอาเรื่องเห็บมามาพูดให้ฟังไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ